สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปต่อนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นหน้า 37 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไวยากรณ์ของบทนี้มีอีกตัวหนึ่งก็คือไวยากรณ์อึลแล้วก็รึนนั่นเองนะคะ ข้างหน้าอึลกับรึนเป็นคำนามนะคะคำนาม คำนามนะคะมยองซา นะคะมยองซา ตรงนี้นะคะ มยองในที่นี้นะคะ ตัวย่อนะคะ เป็นตัวย่อซึ่ง คุณครูอธิบายนิดนึง ในการเรียนภาษาเกาหลีเนี่ย ตอนเรียนไวยากรณ์เนี่ย ถ้าเป็นหนังสือที่คนเกาหลีเรียนในเกาหลีเลยนะคะ จะมีเขาเรียกว่าชนิดของคำนะคะ ดังนั้นจะมีอยู่หลักๆ 3 ชนิดนะคะ มยองซา นะคะ ทงซา แล้วก็ฮยองยงซา นะคะ ดังนั้นทั้ง 3 ชนิดของคำนี้เราจะเติมมุนปอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นมยองซาคืออะไร มยองซาคือคำนามค่ะ คำนามคืออะไรนะคะ ชื่อคนค่ะ แล้วก็ชื่ออะไรคะ หรือสัตว์เลยก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งของ รวมทั้งชื่อสถานที่ด้วยค่ะ หรือสถานที่เลยก็ได้ นะคะ ซึ่งแต่ละคำนามเนี่ยก็จะมีตัวชี้ต่างหากนั่นเองนะคะ ต่อไปทงซาเนี่ยเราเรียกว่าคำกริยานะคะ กริยาเป็นยังไง มีการเคลื่อนไหวค่ะ มีการเคลื่อนที่ค่ะ มีการปฏิบัติค่ะ นะคะเช่น กิน ดื่ม เที่ยว นอน นะคะ อะไรประมาณนี้ นะคะ ก็ทำเป็นภาษาเกาหลีไปนั่นเองนะคะ ต่อไปฮยองยงซาล่ะคะฮยองยงซาเนี่ย ถ้าเป็นอาจารย์คนเกาหลีนะคะ อาจารย์คนเกาหลีจะอธิบายว่าเป็นคำกริยากลุ่ม เป็นคำกริยา นะคะ กริยาอะไร กริยากลุ่มความรู้สึก ความคิด ความรู้สึก ความคิด แล้วก็นิสัย แล้วก็สถานการณ์ สภาพ นะคะ หรือว่าอะไรที่ มันจับต้องไม่ได้ มันไม่เคลื่อนไหวอะค่ะ ไม่เคลื่อนที่ ไม่เคลื่อนไหว นั่นเอง นะคะ ดังนั้นเอาคำทั้ง 3 ชนิดนี้ เพราะว่าคำทั้ง 3 ชนิดนี้อย่างที่บอกถ้าเป็นคำนามเนี่ย มักจะต้องเติม อีดาก่อนนะคะ ส่วนถ้าเป็นคำกริยาลงท้ายด้วยดาเสมอ คุณศัพท์ก็เหมือนกันลงท้ายด้วยดาเสมอ เวลาจะเติมมูลปอบเราจะต้องตัดดาทิ้งไปนะคะ ตัดดาทิ้งไปก่อน ตัดดาทิ้งไป แล้วก็เติมไวยากรณ์นะคะ นั่นเอง อันนี้ก็คือพื้นฐานของการใช้คำนะคะ แต่ละชนิดเพื่อมาใช้ในการสื่อสารในสังคมเกาหลี หรือว่าคนที่ใช้ภาษาเกาหลีนั่นเองค่ะ ดังนั้นบทนี้นะคะ ไวยากรณ์อึลกับรึนตรงนี้มีข้างหน้าคือชนิดของคำเป็นมยองซานะคะ ดังนั้นมยองซา เรามาดูตรงนี้ ถ้ามยองซานะคะ ดูที่กล่องสีเขียวตรงนี้นะคะ ถ้ามยองซาเนี่ย ถ้ามยองซามีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดคือคำว่าผัดชิมเนาะ ถ้ามีผัดชิมอิตตะ ผัดชิมอิตตะมีตัวสะกด เราจะใส่อึลนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดเราใส่รึนนะคะ ดังนั้นตรงอึลกับรึนนี้เติมข้างหลังคำนามนะคะ ซึ่งคำนามมีตัวสะกดยกตัวอย่างเช่น ขนมปัง ทีวี เราใส่อึลได้เลยนะคะ หรือกาแฟหรือกับเพื่อน ใส่รึนได้เลยนะคะ ทีนี้ในเมื่อเราเอาคำชี้อึลกับรึนมาแล้วเนี่ยคำชี้นี้ทำหน้าที่อะไร เรามาดูหน้าที่ของเขาบ้างนะคะ ซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวชี้กรรมนั่นเองค่ะ เป็นตัวชี้กรรม กรรมคืออะไร กรรมก็คือผู้ถูกกระทำนั่นเองค่ะ ตัวชี้กรรมในประโยคค่ะ ดังนั้นตัวชี้กรรมเนี่ยค่ะ มักตามหลังด้วยนะคะคำกริยาเสมอค่ะนะคะ ตัวชี้กรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูมีคำว่า ผับ มีข้าว ข้าวมีตัวสะกดใส่อึลนะคะ ดังนั้นข้าวทำอะไรกับข้าวเหรอ หุงข้าว 만들다 กินข้าวเหรอ 먹다 ซื้อข้าวเหรอ 사다 ขายข้าวเหรอ 팔다 เห็นไหมคะ เป็นคำกริยาหมดเลยนะคะ 동사 แล้วคำกริยาเหล่านี้มีดาใช่ไหมเราก็ใส่ไว้ก่อนอาโยอโยเฮโยสินะคะ ใส่ได้หมดเลยหรือเพราะว่าไวยากรณ์ตัวนี้เราเรียนมาแล้วเนาะ เป็นไวยากรณ์บอกความสุภาพนะคะดังนั้นเราสามารถใช้ไวยากรณ์เหล่านี้มาตามหลังคำกริยา หรือคำคุณศัพท์ที่อยู่ข้างหลังคำนามที่มีตัวชี้อึนกับรึนอยู่นั่นเอง เราก็จะเรียกว่าตัวชี้กรรมที่ตามหลังด้วยคำกริยานั่นเองค่ะนะคะ ดังนั้นในเมื่อเราได้กรรมผับปึลมอกกอโยประโยคนี้แปลว่า กินข้าว ดังนั้นประโยคนี้สมบูรณ์หรือยังถามว่า กินข้าว สมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ยังไม่สมบูรณ์100%เพราะเราต้องการรู้ว่าใครนะคะอาบอจิ พ่อ 아버지 กินข้าว พ่อกินข้าว ดังนั้นพ่อเป็นประธานของประโยค 아버지가 밥을 먹어요 แล้วแม่ล่ะกินอะไรนะคะอ๋อ ดังนั้นแม่ไม่ได้กินข้าว แม่กินเส้น แม่กินมาม่า 어머니 어머니 ดังนั้นแม่เปรียบเทียบกับพ่ออยู่ใช้는ค่ะนะคะ ใช้는ค่ะ 밥ไม่ได้กิน 밥ไม่ได้กิน ดังนั้น 라면 라면을นะคะ 먹어요 นี่เห็นไหมแม่นะคะ กินข้าวอ๋อกินมาม่านั่นเองเราก็จะได้ประโยคสองอันนี้เปรียบเทียบกันแล้ว ดังนั้นเปรียบเทียบกันในเมื่อตรงนี้มีจุด full stop ในการจบประโยคแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะได้ว่า พ่อกินข้าวนะคะ พ่อกินข้าว แม่กินมาม่านะคะ ดังนั้นเราใช้คำว่าและเข้าไปนะคะ 그리고 하지만ค่ะ เพราะว่าแม่กับพ่อกินไม่เหมือนกัน 하지만 어머니는 라면을 먹어요 แต่ว่า 하지만แปลว่าแต่ว่าแม่กินข้าวนั่นเองค่ะดังนั้นก็เอาภาษาไทยตรงนี้ เอามารวมกันซะก็จะได้ประโยคยาวๆหนึ่งประโยคนะคะ นั่นเอง ดังนั้น 아버지가 밥을 먹어요. 하지만 어머니는 라면을 먹어요 นะคะ แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่นะคะอ๋อซึ่งจะมีคำชี้อีกคำหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เรียนในหนังสือเล่มนี้นะคะ มีคำว่าเกซอค่ะ เกซอ ซึ่งเป็นคำใช้ยกย่องผู้ที่เรากล่าวถึงว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นเราจะใช้คำว่าแทนคำว่าอึนกับนึนหรือแทนคำว่าอีกับกานั่นเองนะคะ แล้วก็ทีนี้คำว่าม็อกตาเนี่ยค่ะ เป็นคำสุภาพเหมือนกันนะคะ เราจะใช้กับคุณพ่อหรือคนที่เรากล่าวถึงเป็นผู้ใหญ่กว่า มีสถานะในสังคมสูงกว่า เราใช้คำว่า드시다ค่ะ ดังนั้น드시다เราเปลี่ยนให้เป็น드셔요ค่ะนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ประโยคเต็มๆว่า아버지께서 밥을 드세요ก็ได้ 드셔요ก็ได้ 하지만 어머니는 어머니께서는ก็ได้นะคะ 라면을 드셔요 นั่นเองค่ะ คุณหมอก็เราก็ใส่คุณพ่อเข้าไปเพราะเราต้องการยกย่องคุณพ่อนะคะ เราก็ใส่คำว่าคุณไปเพราะว่าการยกย่องผู้อาวุโสเรามักจะใช้คำว่าคุณนำหน้า แล้วก็เอาคำตำแหน่งนะคะ มาอยู่ข้างหลังคำว่าคุณ คุณพ่อกินข้าว เราก็ใช้คำว่าคุณพ่อทานข้าว แต่ว่าคุณแม่ทานมาม่านั่นเอง รับประทานก็ได้นะคะ เราก็จะได้คำสุภาพแล้วนั่นเอง ซึ่งคำสุภาพนี้เราเรียกว่า높임말นั่นเองนะคะ ขอโทษค่ะ ตรงนี้เนาะอ๋อมันซ้อนกันนะคะคำสุภาพนะคะ 높임말นะคะคำสุภาพนั่นเอง ต่อไปดังนั้นตรงนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะฮูเอ็นชีชิกึมหมอเฮโยคุณฮูเอ็นทำอะไรนั่นเองนะคะ ตัวอย่าง คุณฮูเอ็นทำอะไรคะทำอะไรครับ커피를เห็นไหมคะ커피ไม่มีตัวสะกดใส่를 마시다เปลี่ยนเป็น마셔요นะคะ ดื่มกาแฟ ค่ะนั่นเอง ต่อไป잠시드 씨는 뭐 해요 คุณจำชีดือนะคะทำอะไรคะ고향 음식을 고향 음식นะคะ 음식พยางค์สุดท้าย식มีตัวสะกดใส่을 요리하다นะคะ 요리해요นะคะทำอาหารอาหารยังไงท้องถิ่นนะคะ บ้านเกิดมาจากประเทศอะไรก็ทำอาหารท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ครับนั่นเองค่ะ ต่อไปมินซูชีเนินนะคะ คุณมินซู방을ห้อง청소해요ทำความสะอาดห้องนะคะ เอาคำกริยาเอาไวยากรณ์มาไว้ตรงกลาง เพราะว่าภาษาไทยกริยาจะอยู่ตรงกลางประโยคนะคะทำความสะอาดห้องนั่นเองนะคะ ดังนั้นห้องถูกทำความสะอาด ดังนั้นห้องคือกรรมนะคะ ห้องถูกกระทำนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าตัวชี้กรรม หรือผู้ถูกกระทำตัวชี้ผู้ถูกกระทำนั่นเองนะคะดังนั้นขนมปังอย่างเช่นตรงนี้ขนมปังเรามีคำกริยาอะไรมาเติมข้างหลังขนมปังได้บ้างนะคะ먹다กิน 팔다ขาย 만들다ซื้อ 주다ให้ 사다ก็คือซื้อนั่นเองนะคะ ดังนั้นกิน ขาย นี่ 만들다 ทำ 주다 เอาให้นะคะ 사다 ซื้อนะคะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำกริยาใหม่นั่นเองนะคะ ก็สามารถจดได้เลยนะคะคำกริยาเหล่านี้ตัดดาทิ้งไปเป็นสระอะไรก็ผันตามกฎที่คลิปที่แล้วที่คุณครูสอนให้เลยนะคะ ดังนั้นทีนี้ ตรงนี้นะคะ จะมีตัวชี้นะคะ ตัวชี้ที่คุณครูย้ำเสมอว่ามีตัวชี้อึนนึนนะคะ ที่ว่าเป็นการเปรียบเทียบกันนะคะ ในเมื่อเอาประโยคมารวมกันแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เอาอึนนึนมาเติมข้างหลังเพื่อที่ใช้เปรียบเทียบกับประโยคข้างหน้านั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าอีกามาหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยค่ะ อีกาจะไม่มาแล้วนะคะ ประโยคข้างหลังนะคะ จะมาได้แค่อึนกับนึนเท่านั้นนะคะทีนี้ตรงนี้นะคะมาดูว่าเขาคุยกันอะไรสองคนนี้นะคะ 무엇을 마셔요 ดื่มอะไรคะนั่นเองนะคะ 무엇을 마셔요 ดื่มอะไรคะนะคะดื่มอะไรครับก็ได้นะคะ 주스를 마셔요 ดื่มน้ำผลไม้ค่ะนั่นเองนะคะ 텔레비전 저는 텔레비전을 봐요 ฉันดูทีวีค่ะนั่นเองนะคะ ต่อไป 성민 씨는 한국어를 공부해요 นะคะ คุณซองมินเรียนภาษาเกาหลีครับนั่นเองนะคะต่อไปตรงนี้นะคะ มีประธานนะคะ มีชื่อคนอยู่นะคะ แล้วก็มีคำกริยาให้ แล้วก็มีกรรมให้ด้วยนะคะ มีตัวชี้กรรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีประธาน มีผู้กระทำ มีผู้ถูกกระทำนะคะ มีผู้ถูกกระทำ มีสิ่งที่ถูกกระทำอยู่นะคะ อยู่แล้วนะคะอันนั้นเราสามารถแต่งประโยคให้มันสมบูรณ์ได้เลย 슬기는 지금 뭐 해요? 슬기는 게임을 해요 นะคะ ดังนั้นในภาพนี้ค่ะ แต่ละคนเขาอาจจะเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะ เราก็เลยใช้ตัวชี้는มานั่นเองนะคะ หรือว่าใช้เน้นก็ได้นะคะ ใช้เน้นเน้นบุคคลนั้นๆ ดังนั้น เจซึน씨는 뭐 해요? เจซึน씨는 빵을 먹어요 นะคะ อันเจลา씨는 뭐 해요? อันเจลา씨는 빵을 먹어요 โพขอโทษค่ะ 텔레비전을 봐요 นะคะ 보다 ตัดดาทิ้งไปใส่อาโยนะคะ ก็สระรวมกันเป็น 봐요 นั่นเองนะคะ 이링 씨는 뭐 해요? 이링 씨는 일은 해요 หรือว่า 일해요 ก็ได้ค่ะนะคะ ส่วน 여러분 오늘 뭐 해요 นะคะ คุณครูไกด์ให้ 저는 ใส่ตัวเองเข้าไปด้วยนะคะ 한국어를 배워요 한국어를 공부해요 นะคะ 배워요 กับ 공부해요 คือคำเดียวกันนะคะ แปลว่าเรียน 저는 시장에 อ๋อไม่ได้นะคะอ๋อ 저는 시장에 가요 ก็ได้นะคะ 저는 빵을 먹어요 저는 주스를 마셔요 สามารถตอบได้แบบนี้นะคะซึ่งเราสามารถเสริมตรงนี้ได้อีกนะคะ เพราะว่าคำคุณศัพท์เราเรียนแล้ว 저는 한국어를 공부해요 นะคะ 한국어는 어떻게 어려워요 นะคะ ยากนั่นเองนะคะ 어렵다 เนาะ 저는 한국어를 배워요 한국어는 쉬워요 ภาษาเกาหลีง่ายนะคะ บางคนก็ง่ายนะ 저는 시장에 가요 นะคะ 시장에 가서 시장에 과일을 사요 เห็นไหมคะ ซื้อผลไม้ 저는 빵을 먹어요 빵 을 ตรงนี้ใส่รีอึนนะคะ แต่เอามาเริ่มต้นประโยคใหม่เราใส่อึนนะคะ เน้นที่ขนมปังนะคะว่า 빵은 맛있어요 นะคะ 저는 주스를 마셔요 주스는 นะคะ 주스는 맛있어요 นะคะ อย่างนี้นั่นเองนะคะ สามารถตอบตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกพูดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทำอีกคลิปให้นะคะทำการพูดแล้วก็การฟังให้พร้อมกันนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ